ธรรมะสวัสดี นำมาซึ่งความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ เรามาน้อมรำลึกธรรมะสั้นๆ ของท่านพุทธทาสภิกขุ ในหัวข้อของ ความเข้าใจผิดตัวกูของกู มารับฟังกันเลยครับ ขอให้จับใจความสำคัญ ของ พระพุทธศาสนาให้ได้ เพื่อจะให้ได้รู้ชนิดที่เป็น หลักมูลฐานสำหรับเข้าใจธรรมะอย่างถูกต้อง เพราะความรู้ชนิดนี้ที่ไม่ใช่หลักมูลฐาน ก็มี และเข้าใจอย่างไม่ถูกต้องก็มี คือมันเขวออกไปทีละน้อย จนเป็นพุทธศาสนาใหม่ ถึงกับเป็นพุทธศาสนาเนื้องอก ที่งอกออกไปเรื่อยๆ ที่ว่าหลักมูลฐานนั้น พระพุทธองค์ท่านเรียกมันว่ากำมือเดียว พระพุทธองค์ท่านบอกว่า เรื่องที่ตรัสรู้และรู้นั้น มันมากเท่าใบไม้ทั้งป่า แต่เรื่องจำเป็นที่ควรรู้ ควรนำมาสอนและปฏิบัตินั้นเท่ากับใบไม้กำมือเดียว หลักพุทธศาสนามูลฐานนั้น เป็นหลักที่มุ่งเฉพาะ ไปยังความดับทุกข์ ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปเพื่อดับทุกข์ พระพุทธองค์ท่านทรงปฏิเสธไม่ยอมเกี่ยวข้องด้วย ไม่ยอมพยากรณ์ อย่างปัญหาที่ว่า ตายแล้วเกิดหรือไม่อย่างไร อย่างนี้มันไม่ใช่เป็นปัญหา ที่มุ่งไปเรื่องความดับทุกข์ เราจะต้องรู้จักมูลเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือ ความหลง ความเข้าใจผิดว่า มีตัวเราของเรา หรือมีตัวกูของกู พวกเรามีโรคตัวกูของกูกันอยู่ทุกคน แล้วก็รับเชื้อนี้เพิ่มเติมเข้ามาทุกคราวที่เห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส สัมผัสทางผิวหนัง และคิดไปในใจตามประสาคนที่ไม่รู้ เราจะต้องรู้จักเชื้อคือ ความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเรียกโดยภาษาบาลีว่าอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นมีสองอย่างคือ ยึดมั่นว่าเรา คือรู้สึกว่าเราเป็นอย่างนั้น เราเป็นอย่างนี้ เราเป็นลูกผู้ชายแพ้ใครไม่ได้ อะไรทำนองนี้แหละที่เรียกว่าเรา และอย่างที่สอง ยึดมั่นว่าของเรา คือว่านั่นของเรา นั่นของเรา ที่รักที่เราชอบ แม้ที่เราเกลียดก็ถือว่าเป็นศัตรูของเรา นี่เรียกว่าเป็นของเรา การยึดมั่นว่าเราและยึดมั่นว่าของเรา หรือเป็นของตัวกูของกูที่มีอยู่ในใจเป็นเชื้อโรคอยู่แล้ว จากนั้นก็เบิกบานออกมาเป็นความเห็นแก่ตัว แล้วก็ทำไปตามอำนาจความเห็นแก่ตัว มันจึงเป็นความโลภโกรธ หลง ทำให้เดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้อื่น ที่โลกเราลำบากอยู่ มันก็ไม่มีอะไร นอกจากความเห็นแก่ตัวของแต่ละคน โรคเห็นแก่ตัวนี้มันตั้งขึ้นได้ เพราะทุกคนไม่รู้จักสิ่งที่เป็นเครื่องต้านทานโรค นั่นก็คือหัวใจของพุทธศาสนา สิ่งที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนานั้น อยากจะแนะถึงประโยคสั้นๆที่ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น คราวหนึ่งมีคนไปทูลถามพระพุทธองค์ โดยทูลว่า พระพุทธวจนะทั้งหมด ถ้าจะสรุปให้สั้นเพียงประโยคเดียวได้หรือไม่ พระพุทธองค์ท่านว่าได้ พระองค์ตรัสว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แล้วพระองค์ก็ย้ำลงไปอีกทีหนึ่งว่า ถ้าใครได้ฟังความข้อนี้ ก็คือฟังทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้ปฏิบัติข้อนี้ คือได้ปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้รับผลจากการปฏิบัติข้อนี้ ก็คือได้รับผลทั้งหมดในพระพุทธศาสนา สิ่งใดมีความยึดว่าตัวกูว่าของกูแล้ว สิ่งนั้นคือตัวทุกข์ ในสิ่งใดไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกู แล้วสิ่งนั้นไม่มีทุกข์ เราจะต้องรู้ว่าตัวกูของกูนี้เป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวง เมื่อมีความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นแล้ว มันก็มีลักษณะในทางมืด เป็นอวิชชา ไม่ใช่เป็นแสงสว่าง เพราะมันไม่ว่าง มันกัดกลุ่มเดือดพล่านอยู่ด้วยความรู้สึกว่าตัวกูของกู ทีนี้สิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือ จิตใจที่ไม่รู้สึกว่าตัวกูของกู คือเป็นจิตว่าง ไม่เดือดพล่านอยู่ด้วยความรู้สึกว่าตัวกูของกูอย่างที่ว่านั้น จิตอย่างนี้มันเต็มเปี่ยมอยู่ด้วยสติปัญญา เราจะต้องจับข้อเท็จจริงข้อนี้ให้ได้ว่า มันมีของอยู่สองอย่าง คือ ความรู้สึกว่าตัวกูของกูอย่างหนึ่ง และสติปัญญาอีกอย่างหนึ่ง สองอย่างนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกันอย่างตรงกันข้าม ถ้าสิ่งหนึ่งเข้ามา อีกสิ่งหนึ่งต้องกระเด็นออกไป ถ้าสิ่งหนึ่งมีอยู่แล้ว อีกสิ่งหนึ่งอยู่ไม่ได้ ถ้าความรู้สึกที่ว่าตัวกูของกูเต็มปรีอยู่แล้วแล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าสติปัญญานี้เข้ามาไม่ได้ ถ้าสติปัญญามีอยู่แล้ว ตัวกูของกูก็หายไป ว่างจากตัวกูของกูนั่นแหละ คือสติปัญญา ว่างจากตัวกูนี้ก็เรียกว่าว่าง แล้วไม่ว่างจากตัวกูเราเรียกว่าวุ่น ว่างนั้นคือการที่มีใจคอปกติ ใจคอไม่ระส่ำระสาย ไม่วุ่นวาย ถ้าว่างยิ่งขึ้นไปอีกก็ถึงที่สุด นั่นคือว่างจากความรู้สึกที่เป็นตัวตน ไม่มีความรู้สึกว่า เป็นตัวเรา เป็นของเรา อย่างนี้เป็นนิพพาน ส่วนวุ่นนั้นก็ตรงกันข้ามกับว่าง วุ่นได้ทุกอย่างทุกทาง ทั้งกาย ทั้งใจ ทั้งวิญญาณ มันวุ่นคือว่าถูกรบกวนไปหมด ไม่มีความสงบสุขเลย ทีนี้เราควรจะกล่าวถึงส่วนที่เป็นการรักษาเยียวยาให้ชัดเจนลงไป มีหลายวิธีในการขจัดโรคตัวกูของกูนี้ วิธีที่หนึ่งคือ ทำการพิจารณาอยู่เสมอให้เห็นว่า ตัวกูของกูนี้เป็นเพียงมายา คือสิ่งที่ไม่มีตัวจริง เป็นภาพลวงตา ตามวิถีทางที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเรื่องนี้พระพุทธองค์ท่านว่า เมื่อทางตา ทางหู ทางใดทางหนึ่งสัมผัสเข้ากับรูป เสียง กลิ่น รส เมื่อมีการกระทบกันแล้วเรียกว่าสัมผัส ซึ่งปรุงให้เป็นเวทนาเกิดความรู้สึก พอใจหรือไม่พอใจ เวทนานี้ปรุงเป็นตัณหาเกิดความรู้สึก อยากอย่างนั้น อยากอย่างนี้ ตัณหานี้ปรุงเป็นอุปาทานคือตัวทุกข์ ให้ดูที่ว่าอาการของปฏิจจสมุปบาทคือ อาการของการที่สิ่งต่างๆ มันอาศัยสิ่งหนึ่ง แล้วปรุงสิ่งหนึ่งขึ้น แล้วอาศัยสิ่งนั้นปรุงอีกสิ่งหนึ่งขึ้น อาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น ไม่ได้มีตัวจริงที่ไหน วิธีที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ก็คือ อย่าให้มันอาศัยเกิดขึ้นได้ให้ตัดตอนมันเสีย กล่าวคือ เมื่อสัมผัสกระทบทางตาเป็นต้นแล้ว ให้มันขาดตอนลงไป อย่าให้ปรุงเป็นเวทนา อย่าให้เกิดความรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจขึ้นมา นี่เรียกว่าไม่ปรุงเวทนา เมื่อไม่ปรุงเวทนาแล้ว ก็ไม่เกิดตัณหาอุปาทาน ซึ่งไม่มีทางจะเกิดตัวกูของกู ก็ไม่เป็นทุกข์ อีกทีหนึ่งก็คือว่า คนธรรมดาสามัญที่จะไม่ให้สัมผัสปรุงเป็นเวทนานั้นยากนัก เพราะพอกระทบเข้าแล้ว ก็ต้องไปเกิดความรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจเสมอไป ไม่หยุดอยู่ได้เพียงแค่สัมผัส เพราะไม่เคยได้ศึกษาอบรมในทางธรรม แต่ก็ยังมีเอาตัวรอดอีกตอนหนึ่งก็คือ ตอนที่ปรุงเป็นเวทนาเกิดความรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจ แล้วก็ให้หยุดเพียงนั้นแล้วก็ดับไป อย่าให้เลยเป็นตัณหาเกิดความรู้สึกอยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ตามความพอใจหรือไม่พอใจ เพราะถ้าพอใจก็อยากได้ รักใคร่หลงไหลหึงหวงริษยา อะไรกันเป็นแถวเลย ถ้าไม่พอใจแล้ว อยากตีให้ตาย อยากทำลาย อยากจะฆ่ามันเสียเลย ทีนี้ตัวที่เกิดความอยากพล่านอยู่ในใจนั้นก็คือ ตัวกูที่รู้สึกอยากอย่างนั้น อยากอย่างนี้ ตัวกูมันอยากจะได้เอามาเป็นของกู เป็นทรัพย์สมบัติของกู เกียรติยศของกู เป็นชัยชนะของกู เป็นความปลอดภัยของกู ในนั้นมันมีความรู้สึกว่าของกูอยู่ด้วย ถ้าอยากอย่างนี้แล้วได้ชื่อว่า เวทนานั้นได้ปรุงเป็นตัณหาอุปาทานเสียแล้ว ถ้าอย่างนี้แล้วต้องเป็นทุกข์ไม่มีใครช่วยได้ คนธรรมดาถ้าเกิดสัมผัสแล้วเกิดเวทนา เกิดตัณหาอุปาทาน ชาตินี้เป็นทางที่เดินง่ายที่สุด เดินกันจนเตียนโล่งไปหมด แต่เราไม่เอาอย่างนั้น พอเรามีสัมผัสกระทบแล้ว เราก็วกกลับเดินไปในทางของสติปัญญา ไม่เดินไปทางตัวกูของกู แม้ว่าจิตเดินไปจนถึงเวทนาแล้วก็ตาม ยังวกกลับไปทางของสติปัญญาก็ได้ ไม่ลอยไปตามกระแสแห่งตัวกูของกู อย่างนี้ทุกวันทุกคืนจะไม่มีทุกข์เลย แล้วถ้าทำได้เก่งคือ ทำไปตามวิธีที่ถูกต้องถึงที่สุดแล้ว เป็นพระอรหันต์ได้ในตัวเอง เราต้องพยายามศึกษาอบรมอยู่เป็นประจำว่า สิ่งทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา เราอาศัยการดับตัวกูเสียได้ ด้วยการมองเห็นตัวกูของกูว่านี้ เป็นมายา โดยปฏิบัติตามหลักของปฏิจจสมุปบาทเป็นวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองคือเห็นอารมณ์ทั้งหกโดยหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา คือมองที่อารมณ์ มองลงไปที่ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่มันจะมากระทบ ตาหูจมูกลิ้น กายใจ ว่า แม้แต่อารมณ์นี้มันก็เป็นมายา โดยอาศัยความรู้เรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังนั้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทุกขังหมายถึงมีลักษณะที่เป็นทุกข์น่าสังเวชใจ ส่วนอนัตตานั้นหมายถึง ไม่มีสิ่งที่ควรถือว่าเป็นตัวตน แต่คนส่วนมากแล้วมองเห็นตรงข้ามไปหมด เราอย่าทำเล่นกับเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่ใช่เรื่องสำหรับคนแก่ชรา หรือว่าเป็นเรื่องเอาไว้สวดศพคนตายแล้ว แต่ อนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นเรื่องที่ต้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับคนเป็นๆ ถ้าใครสามารถเอาเรื่องความรู้ เกี่ยวกับอนิจจังทุกขังอนัตตา เข้ามากำกับอยู่กับชีวิตประจำวันแล้ว มันก็จะต่อต้านกับอารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่มากระทบไม่ให้เกิดเรื่องวุ่นวาย คือ ไปหลงรักหรือไปหลงเกลียด ซึ่งเป็นเหตุให้หัวเราะและร้องไห้ เราจะมีชีวิตเป็นอยู่อย่างมีความเกษม หมายความว่าอิสระ และสงบเย็น เราอย่าไปตกเป็นทาสของอารมณ์ จนไปหัวเราะหรือร้องไห้ ตามที่อารมณ์มายั่ว เราเป็นอิสระแก่ตัวอย่างนี้ดีกว่า นี่คือการที่เราใช้อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นเครื่องมือกำกับชีวิตเป็นประจำวัน จนสามารถเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นมายา ตัวกูของกูก็เป็นมายา เพราะมันเกิดจากอารมณ์ที่เป็นมายา เห็นแบบนี้แล้ว เราก็ไม่เป็นทุกข์ สรุปว่ามีหลายวิธีในการขจัดโรคตัวกูของกู นี่ยกตัวอย่างเช่น เราจะเห็นตัวกูของกูนี้เป็นมายา โดยหลักของปฏิจจสมุปบาทก็ได้ หรือว่าอีกวิธีหนึ่ง เราจะเห็นอารมณ์ทั้งหกคือ รูปเสียงกลิ่นรสนี้ มันเป็นมายาโดยหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ ถ้าได้ฟังเพียงครั้งแรกนี้ พอเข้าใจเราต้องไปสังเกตจนจับให้ได้ว่า เราเองนี้แท้ที่จริงก็มีว่างอยู่มาก เวลาที่เราว่างไม่วุ่น หรือมีสติปัญญามีอยู่มาก วุ่นหรือความรู้สึกเป็นตัวกูของกูนั้น มาเป็นพักๆคราวๆ ที่เรียกว่าความเกิดนั้นมันมาเป็นคราวๆ เกิดทุกทีเป็นทุกๆที แต่ว่าขณะที่ไม่เกิดนั้นไม่เป็นทุกข์เลย และมีอยู่มาก แล้วคนก็มองข้ามไปเสียเอง คือมองข้ามนิพพานที่มีอยู่เองไปเสีย แม้เป็นนิพพานน้อยๆ นิพพานชิมลอง แต่ว่าก็เป็นนิพพานอย่างเดียวกับนิพพานจริง เพียงแต่ว่ามันไม่ถาวร เพราะว่าเราไม่สามารถป้องกันและทำลายโรค โรคจึงมาแทรกเสียเป็นพักๆ นิพพานก็เลยขาดเป็นห่วงๆ ถ้าใครมีบุญคือฉลาดถึงกับรู้ว่า โดยที่แท้พื้นฐานนั้น มันว่างหรือเป็นนิพพานอยู่เองแล้ว เรื่องมันก็ต้องระวังอยู่ แต่เพียงว่าขออย่าให้ของใหม่เข้ามาแทรกแซง เจ้าบ้านว่างดีอยู่แล้ว แขกอคันตุกะนั้นคือวุ่น เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเข้ามา ไล่มันออกไป ไม่ให้เข้ามาในบ้าน ในเรือนใจของเรา มันก็ว่างอยู่ตลอดเวลาได้ พระพุทธองค์ท่านว่า ท่านไม่ใช่ผู้บังคับกฎธรรมชาติได้ ท่านเป็นเพียงผู้เปิดเผยกฎธรรมชาติให้ไปปฏิบัติกันเอง ถ้าปฏิบัติผิดมันก็ต้องเป็นทุกข์ ถ้าปฏิบัติถูกก็ไม่เป็นทุกข์ ในที่สุดนี้ก็ขอให้เราทุกคน ถ้าเห็นว่าดีว่าจริงอย่างนี้แล้ว ก็ช่วยรักษาให้เจริญก้าวหน้า เพื่อประโยชน์แก่ตัวเรา แก่เพื่อนมนุษย์ทุกคน ก็ได้ชื่อว่าเกิดมาทีหนึ่ง ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะกระทำ และได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ แล้วมันก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น มันมีเท่านั้นเอง อย่าลืมว่าตัวที่เกิดความอยากพล่านอยู่ในใจนั้นก็คือ ตัวกู ที่รู้สึกอยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ ตัวกูมันอยากจะได้เอามาเป็นของกู เป็นทรัพย์สมบัติของกู เกียรติยศของกู เป็นชัยชนะของกู เป็นความปลอดภัยของกู ในนั้นมันมีความรู้สึกว่าของกูอยู่ด้วย ถ้าอยากอย่างนี้แล้วได้ชื่อว่าเวทนา ได้ปรุงเป็นตัณหาอุปาทานเสียแล้ว ถ้าอย่างนี้แล้วต้องเป็นทุกข์ไม่มีใครช่วยได้นั่นเอง ความเข้าใจผิดตัวกูของกู จากท่านพุทธทาสภิกขุ สาระดีๆสไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก คมชัดลึก .net ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่งให้กับผู้ฟังที่สามารถได้ไปปรับใช้กับชีวิตปัจจุบันขณะ ได้อย่างมีความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ ด้วยลมหายใจแห่งสติ และขอขอบคุณทุกๆท่านมากครับ สวัสดีครับ